หารทั้งหมดก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นพอโยมได้ใส่บาตร พระสงฆ์ก็จะได้เดินพิจารณาอาหารกัน พระสงฆ์ก็จะได้พิจารณาอาหารตามอัธยาศัยตามความเหมาะสม ตามความเหมาะสมก็แปลว่าอาหารอย่างไรที่สัปปายะแก่การเจริญกุศล วันนี้เราก็ไปบิณฑบาตกันไกลมาก เดินกันไกล เดินไกลเพราะว่าไม่มีรถ นี่ไม่มีรถแล้วเราก็เลยต้องเดินกันเองทีนี้ เดินกันเองเราก็ไม่ได้บอกกันไว้ก่อน
แล้วเมื่อเช้าบอกกันไว้ไหมคะ
ก็บอกแล้วเมื่อเช้าแต่ว่าไม่เจอหลายคน เพราะไม่รู้ ตอนแรกก็นึกว่าจะเดินแค่เฉพาะในหมู่บ้านสีไซทอง อาจารย์บอยก็เลยพาเดินออกหน้าหมู่บ้าน ออกหน้าหมู่บ้านอาจารย์บอยเลี้ยวขวา เราก็ถามอาจารย์ว่า อาจารย์จะเดินวนในหมู่บ้าน อาจารย์บอกเฮ้ยลองดู ไปหน้าปากซอยไกลไหม อาจารย์ไปหน้าปากซอยไกลไหม หน้าปากซอย อ๋อ ก็เกือบ2กิโลครับ ก็บอกอาจารย์ว่า2กิโล อาจารย์ก็ไม่ตอบก็เดิน เดินลุยเลย เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวใส่บาตรกันนะ
ขอให้ได้ยินกล่าวความนี้เป็นไปเพื่อพระนิพพานโดยส่วนเดียวเจ้าค่ะ ขอให้ยินกล่าวนี้เป็นไปเพื่อพระนิพพานโดยส่วนเดียว
สาธุ
พระใกล้ๆกันแบบนี้ไม่งั้นร่วง ไปข้างสนาม
สาธุ
เห็นพระอาจารย์ถามอยู่เรื่อยเลย
ซูมพระอาจารย์หน่อยลูกไม่มี
อันนี้ไว้ที่ล้างจาน
อันนี้เป็นที่
ไม่เอาไม่เอา
โอ้มันรักหนูนะนะ
แต่พวกนี้ใส่ในนี้เลยใช่ไหม
ฉันได้
อนุญาตเจ้าค่ะ
มันจะเหลือ
นี่อันนี้
หมากลับมาชอน
วันที่12หนูสั่งอะโวคาโด
มาอยู่ด้านในเลยครับมาอยู่ด้านใน แล้วก็ให้หม่าม้ากับป้ากล้วยยืนบังไว้ไง
เออ
นี่เนาะ นี่ดีไหม
หมามันมาตอนไหนเหรอ
พี่เมย์ไปไหน
หมามันมา
ใส่บาตร
หมามันตามมาจาก
อ๋อนี่ค่ะพี่บุ๋ม
หมูเจ้าค่ะ
น้องชอนมา ชอนมานี่ อ่ะอยู่ตรงนี้
อันนี้เจ้าค่ะ
เข้าไป
เออน้องเนยก็
แกงส้มแกงส้ม
ขนมนี่จะเป็นแบบขนมเปี๊ยะฝากของฮ่องกงเจ้าค่ะนี่ฮ่องกงหมดเลยเจ้าค่ะ ขนมฮ่องกง
กระเทียมเยอะไหมครับ
พี่ก้าน
ตักเลย พริกเยอะมาก ตักเลยตักเลยตักเลยวางเลย วางตะแคง อ่ะองค์ต่อไปก็ได้ เอาไหมฮะ
สาธุ
อ่ะไปลูกอื่น
ร้อนเหรอ ร้อน
ก็เดินพิจารณาอาหารกันเนาะสามเณรก็พิจารณาอาหารต่อเลยนะ
นอก
ส่วนใครที่พิจารณาอาหารเสร็จแล้วก็ มานั่งอยู่บนอาสน์นะครับแล้วก็ ต่อไปก็จะได้เตรียมตัวในการ รับพรกันเนาะ ต่อไปจะได้รับพร
วันนี้ก็มีกิจกรรม รับอาหารบิณฑบาต อีกครั้งหนึ่งหลังจาก ไปทำธุระที่ วัดน้ำดำหัวผู้ใหญ่แล้วก็ส่งน้ำครูบาอาจารย์ที่ พุทธสถานธรรมสถานบางโป่งเพชรบูรณ์ กลับมา จากที่นั่น อาจารย์มิตรส่งข่าวมาว่าโอ้ที่นั่นฝนตกหนักเลย วัดที่มีงานไม่ตกวัดที่งานไม่ตกก็ว่าไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร
อะไรนะ
อาตมาไปรอบๆนะรอบๆตกหมดเลยนะรอบๆ
อยู่ไหน เอาติ
พุทธสถานนะตกหมดเลย
นั่นไง
ได้แต่ไอเย็นที่มันสะพัดเข้ามาในพุทธสถานโอ้แสดงว่าข้างนอกเนี่ยก็ตกกันหมดข้างในไม่ตก
นี่ไงน้ำ เอาไหน
Find it.
วิ่งออก
ก็ หลายๆคนก็อธิษฐานอาจจะอธิษฐานนะโยมว่าขออย่าให้ตกเพราะว่า กิจกรรมจะได้ดำเนินไปด้วยดีไม่งั้นก็จะมีการ ว่า เลอะเทอะด้วยฝุ่นเลอะเทอะด้วยโคลนหรือด้วยอะไรจะไม่สะดวก นะพอหลังจากงานก็เลยตกยกใหญ่เลย อาจารย์มิตรอยู่ที่นั่นถึงวันที่12แล้วก็จะเดินทางมาที่นี่ ที่นู่นร้อนมากเลยโยมร้อนร้อนถึงร้อนมาก ร้อนไปถึงกลางคืนเลยกลางคืนก็ร้อนไอร้อนออกมานะ หลายๆคนก็รู้จักหลบนะโยมหลบร้อนนะไปอยู่ที่เย็นๆนะอันมาก็หนีขึ้นไปห้องอาจารย์มิตรได้เปิดแอร์ เราแนะนำให้พี่หนุนไปนวดนะก็มีหมอนวดมาโยมสมพรไปนวดนะนวดพี่หนุนนวดพี่บินกัน อาตมาเคยโดนมาแล้วก็เลยไม่เอาเพราะว่ากว่าจะฟื้นตัวได้อ่ะ 2-3 วันเพราะเขาใช้ศอกด้วยโยมใช้เข่าด้วยใช้เท้าด้วยคนเดียว ยังหนักเลยอาตมาเคยโดนมาแล้วก็เลยเอาไม่เอาดีกว่า ให้ที่คนให้ที่พระที่ยังไม่เคยนะเดี๋ยวก็เลยลองกัน เลย บางคนชอบหนักๆก็ต้องนั่นเลยนะโยมเพราะพี่หนุนเป็นนิดเดียวนะโยมเป็น แค่นิ้วอะโยมอะ บอกว่านิ้วมันติดขัดหรือยังไงเนี่ย แต่โยมเขานวดทั้งตัวเลย นวดทั้งตัวเลยก็แถมให้นะโยมแถมให้เผื่อมีอาการ อาการต่อเนื่องอาการ มันส่งถึงกันเลยก็เลยนวดทั้งตัวเลย ก็ดี กิจกรรมก็ราบรื่นนะโยมนะ ลองสังเกตดูว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่มา ที่งานเนี่ย หรือผู้รับทานก็ดีนะ เรียบร้อยมากเลยโยมวันนี้งวดนี้เรียบร้อย นะ เรียกว่าไม่อยากอ่ะไม่ความอยากนำหน้า แต่บางที่นะอยากตะกะตะกามนะไม่ได้อย่างใจก็จะโกรธนะเพราะอากาศมันก็ร้อนด้วย นะอากาศร้อน นะแต่ก็ได้เต็นท์ด้วยได้ ร่มเงา ก็เลยชุ่มเย็นด้วยแล้วก็ครูบาอาจารย์แผ่เมตตาด้วย ก็เลยได้ความเมตตาจากครูบาอาจารย์ สถานที่แล้วก็คนที่เข้ามาร่วมงานก็ นะ ใจเย็นกันไม่มีความร้อนที่เกิดจาก โทสะนะให้เห็น นะ ก็เป็นไปด้วยดีนะหลังจากวันนั้นก็กลับไปที่สุพรรณพักที่สุพรรณคืนหนึ่งแล้วก็มาที่นี่ มาที่นี่เลยโยม เมื่อเช้าก็เลยตื่นมานะตีสองกว่าตีเกือบตีสามแล้วก็เอ๊ะเห็นเนนนอนก็เลยไม่กล้าปลุกเพราะว่าเดินทาง มาทั้งวันเลยโยมนะไป ชมวัดใช่ไหมไปชมวัดไปชมพุทธสถานที่อยุธยาแต่อาตมาไม่ได้ไปด้วยมาคนละเที่ยว ก็เลยไม่ได้ปลุก ก็เลยสังเกตใจและสังเกตอาการเฮ้ยทำไมวันนี้มันมึนๆ มึนๆนะไปสวดมนต์ก็แบบมึนๆมึนๆก็สวดจนจบแล้วโยมสวดจนจบนั่งกรรมฐานแล้วก็สวดมนต์เสร็จแล้วก็นั่งกรรมฐาน นะใจก็ไม่คิดไปรบกวนก็เลยปล่อยเณรเลยโยม6 โมงถึงไม่ปลุก6 โมงถึงไม่ปลุก เณรเข้าใจว่าตี 4จะไปทำวัดบอกไม่ได้เป็น6 โมงแล้วจะ ไปบิณฑบาต ก็นัดกันเราจะไปบิณฑบาตเนี่ยโยม แต่ก็ไม่ได้ว่าจะไป ไม่นัดกันว่าจะไปเดินถึงแยกนะแยกโรงเรียนนะ ไกลเหมือนกันนะโยมนะได้เหงื่อได้เหงื่อ อาตมาไม่ได้ยินเสียงบ่นหรอกนะแต่ <laughs> อาการนะอาการออกนะทำให้อาการออกเลยว่าเหนื่อยโยม เหงื่อเต็มหลังเลย โอ้โห แต่เขาก็ทนนะโยมนะ นี่แหละการฝึกนะเน้นนะ ฝึกได้อะไรวันนี้ได้อะไรได้เหงื่อแล้วก็ได้อะไรอีก นะ
ได้บุญ
ได้บุญด้วยนะขันติได้ไหมขันติ
ได้ครับ
ขันตินะโอ้โหขันติได้ด้วยศรัทธาได้ไหมศรัทธา
ได้
วิริยะได้ไหม
วิริยะ
วิริยะ ความเพียรน่ะ
ได้
ได้นะ สติ
สติก็พอได้ครับ
พอได้นะ ไม่ออกนอกกรอบนะ
ครับ
สมาธิ
สมาธิก็พอมีบ้าง
ปัญญาได้ไหมปัญญา
ปัญญาได้
ได้เลยนะอ๋อนี่ได้ข้อฝึกนะ5 ข้อนะ ศรัทธาวิริยะ สติสมาธิและปัญญา <laughs> ก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะโยมที่ได้เจริญกุศลก็ขออนุโมทนา แต่ว่าวันนี้พระอาจารย์เทศเนี่ยอาตมาก็โอ้ ในกฎในส่วนของเรื่องเวลาโยมการ ละ การละ อาตมาเอ๊ะการละมันหน้าตายังไงก็เลยถามอาจารย์ว่าการละเนี่ยมันอยู่ในส่วนของไหนปรมัตถธรรมทั้ง4นะจิตเจตสิกรูปนิพพานมันอยู่ตรงไหน <laughs> ก็เลยถามไป อาจารย์มหาอำนาจบอกว่ามันอยู่ในช่วงของนะการเกิดขึ้นนะระหว่างเกิดขึ้นกับตั้งอยู่และตั้งอยู่และดับไปมันอยู่ในช่วงนั้นก็เรียกว่าการ มันพ้นจาก มันพ้นจาก ปรมัตถธรรมทั้งสี่นะมันเป็นการละวิมุត្តเอ้ยการละบัญญัติ การละบัญญัติบัญญัติที่ไม่มีสภาวะรับรองหรอกมันไม่มีสภาวะรับรอง นะแต่มันก็เป็นช่วง เป็นช่วงเป็นช่วงๆเป็นช่วงๆของการ อาจารย์ก็บอกว่านะคโนมาอุป อุปัจจคานะก็คืออย่าให้ ขณะเนี่ยล่วงไป นะขณะที่มันล่วงไปเนี่ยนะทำให้ สัตว์ทั้งหลายเนี่ยไปเบียดเสียดยัดเยียดกันอยู่ในนรก ปล่อยให้ขณะนั้นล่วงไป ขณะนี้มีอยู่8นะขณะที่เราเกิดเป็นเปรต อสุรกายสัตว์เดรัจฉานเกิดเป็นคนป่านะเกิด เป็นคนบ้าใบ้บอดดวงนะเกิดในคราวที่พระเจ้าเสด็จ อุบัติขึ้นจริงแต่พระเจ้าไม่ได้แสดงธรรมอันนี้คืออขณะนะเราได้พ้นและพ้นจากอขณะนั้นแล้วเรามาอยู่ในขณะที่สมบูรณ์ก็คือขณะที่เราไม่ได้เกิดเราเกิดมีอัตภาพที่แข็งแรงนะที่สมบูรณ์พร้อมที่จะทำกุศลได้จนถึงนะสามารถที่จะ อบรมมรรค นะอบรมมรรคของเราเนี่ยให้เป็นพระอริยบุคคลเลยก็ได้นะเนี่ยอันนี้คือขณะ นะเราก็บอกอย่าปล่อยให้ขณะมันล่วงเลยไป นะ อาจารย์ก็เลยถามบอกว่าไอ้ อะไร สุ จันทคติกับสุริยะ
สุริยคติครับ
จันทคติกับสุริยคติ นะของไทยของเราเนี่ย จะยึดถือ
อ่า
จันทคติก็คือการโคจรของพระจันทร์เป็นหลักก็คือข้างขึ้นข้างแรมข้างขึ้นข้างแรมนะ
อืม
แต่ทางพุทธศาสนานะโยมเขาเอาปีใหม่ นะปีใหม่ทางพุทธศาสนานะเขาเอาเดือนที่ หลังจาก12เดือนหลังจาก ลอยกระทง หลังจากลอยกระทงไปแล้วเนี่ยอันนั้นคือปีใหม่หนึ่งแรมหนึ่งค่ำ แรมหนึ่งค่ำเดือน12เนี่ยเขาปีใหม่ของศาสนา
อืม
นะศาสนาคริสต์ต้อง ขึ้น เข้าเดือนเข้า ฤดูหนาวเข้าฤดูหนาวเป็นวันที่เป็นวันเริ่มต้นเป็นวันเริ่มต้นแห่งปี ศาสนา ส่วนบ้านเราก็เอา13ใช่ไหม13 เมษา ผ่าน13 เมษาไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นวันปีใหม่ของไทย นะก็จะมีกิจกรรม นะรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่รดน้ำพระนะเป็นกิจกรรมเป็นประเพณีนะที่สืบต่อกันมานะวันนี้ของเราก็12ให้มาอยู่
ครับ
12 เมษามีการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่รดน้ำพระ เป็นกิจกรรมดีๆนะก็อนุโมทนา นะ อ้าววันนี้ก็เดี๋ยวรับพรดีกว่า <laughs> เหนื่อยกันแล้วเดี๋ยวมาสังเกตนะสวดมนต์เอ๊ะวันนี้ทำไมมัน ใจมันไม่เบิกบานเลย
อืม
ก็พยายามนะปรุงแต่งอารมณ์ปรุงแต่งให้มันเกิดปิติโสมนัสในการเจริญกุศล
ถูก
ก็แปลก <laughs> หรืออากาศมันร้อนมากเกินไปนะโยมนะ
ใช่ครับ
แล้วเดินทางมันเหนื่อยกับการเพลียด้วยมีผล
ตรงนี้มีผล
แต่ก็ไม่ได้ทิ้งข้อวัดไม่ได้ทิ้ง กิจกรรมที่เป็นกุศลยังมีการสวดมนต์ไหว้พระนะทำกรรมฐานอยู่ตลอด นะ อ่ะรับพรนะ สัพพโรควินิมุตโตสัพพสันตาปวาจิโตสัพพเวรมติกันโตนิพุโตจตุวังภวสาปิติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวัน รายโยสุขีติขายุโกภวะอภิว ธนสีเลสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันตันติอายุวันโนสุขัง ภะรังหันตมยังตังคณิกาปัจเวคณะปาทังปนามาเส ปฏิสังขายโยนิโสปินทปาตังปฏิเสวามิเนวัทวายนามันทายนามันตนายนาวิภูสนายายาวเทวาอิมัสสกายาสติติยายาปนายวิหิงสุปรติพรัมมจริยานุกหายาอิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนาอุปาเทสามิยาตราจะเมภวิสติอนวจตาจะภาสุวิหารโรจาติ สัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำณบัดนี้และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้วคือจะเป็นสัตว์เหล่าใดซึ่งมีที่รักใคร่และมีบุญคุณเช่นมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นก็ดีที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็นก็ดีสัตว์เหล่าอื่นซึ่งเป็นกลางๆหรือเป็นคู่เวรกันก็ดีสัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลกอยู่ในภูมิทั้งสามอยู่ในกำเนิดทั้งสี่มีขันธ์ห้าขันธ์มีขันธ์ขันธ์เดียวมีขันธ์สี่ขันธ์กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยใหญ่ก็ดีสัตว์เหล่าใดรู้ส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดส่วนสัตว์เหล่าใดที่ยังไม่รู้ส่วนแห่งบุญนี้ขอเทวดาทั้งหลายโปรดบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้ด้วยเพราะเหตุที่ได้อนุโมทนาส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรอยู่เป็นสุขทุกเมื่อจงถึงบทอันเกษมกล่าวคือพระนิพพานความปรารถนาที่ดีงามของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิดสาธุสาธุสาธุ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิพุทโธเมนาโตสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิธัมโมเมนาโต สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิสังโฆเมนาโต เป็นอุทัยมา โยมมีงานอะไรให้พระช่วยเปล่า ฮะ